แท็กซี่เจ้าถิ่นกร่างค่ะ รุมทำร้ายแท็กซี่นอกพื้นที่ เหตุแย่งลูกค้ากัน เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาของวันนี้ค่ะ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ท่าเรือรัศดาจังหวัดภูเก็ต กลายเป็นจุดวุ่นวายค่ะ หลังเกิดเหตุทะเลาะวิวาท ระหว่างกลุ่มแท็กซี่เจ้าถิ่น กับแท็กซี่นอกพื้นที่ เหตุการณ์นี้ค่ะ เกิดขึ้นขณะที่แท็กซี่นอกพื้นที่มารับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจากเรือสำราญ กลุ่มแท็กซี่เจ้าถิ่นเห็นเข้าค่ะ ก็เลยเข้ามาขวาง พร้อมตะโกนด่าทอ และลงมือทำร้ายร่างกายกันกลางท่าเรือ ทำให้นักท่องเที่ยวตื่นตระหนกค่ะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองภูเก็ต รีบเข้าตรวจสอบพื้นที่ พบผู้บาดเจ็บเล็กน้อย และควบคุมตัวผู้เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่ายไปสอบสวน เบื้องต้นค่ะ กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุที่แท้จริงค่ะ แหล่งข่าวในพื้นที่ได้เปิดเผยว่า ปัญหาการผูกขาดพื้นที่ของแท็กซี่เจ้าถิ่น เป็นเรื่องเรื้อรัง แท็กซี่นอกพื้นที่ หรือแท็กซี่แอปต้องมีใบงานจากบริษัทต้นทาง จึงจะสามารถรับผู้โดยสารได้ หากฝ่าฝืนมักถูกข่มขู่หรือทำร้ายร่างกาย ทำให้แท็กซี่นอกพื้นที่ต้องจอดรอด้านนอก เพื่อรับลูกค้าเมื่อตารางงานของแท็กซี่เจ้าถิ่นว่างเท่านั้น ทั้งนี้ค่ะ ชาวบ้านและผู้ประกอบการเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาจัดระเบียบอย่างจริงจัง เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของภูเก็ต ในฐานะเมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN